โดยวันนี้เลยค่ะวันที่ สอง สิงหาคมค่ะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานางวรวรรณแซ่อั้งหรือว่าป้าเป้านะคะ พร้อมจำเลยรวม เจ็ด คนก็มาฟังคำพิพากษาพร้อมกับทนายความ ยกเว้นเพียงนายวีรวัฒน์จำเลยที่ ห้า ค่ะ ซึ่งหลบหนีประกันนะคะ ก็ทางศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกค่ะ ก็นัดฟังคำพิพากษา คดีม็อบ สิบเอ็ด สิงหาไล่ล่าทรราช ที่พนักอัยการสำนักงานคดีอาญาสามเป็นโจทก์ฟ้องป้าเป้ากับพวกรวม แปด คนค่ะ ก็เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงแปด เลย ในความผิดค่ะฐานร่วมกันมั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป ใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็น โดยผู้กระทำความผิดคนหนึ่งคนใดมีอาวุธ ร่วมกันต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าหน้าที่พนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ร่วมกันจัดกิจกรรมรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนกันมากกว่า ห้า คน ร่วมกันชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด ตอนนี้ล่าสุดนะคะก็มีการพิพากษาออกมาแล้ว
ค่ะ
บอกว่าให้ลงโทษจำเลยนะคะจำคุกคนละ หนึ่ง ปี ปรับคนละ สองหมื่น บาท แต่เนื่องจากว่าไม่ปรากฏว่าจำเลยเนี่ยต้องโทษจำคุกมาก่อน อีกทั้งประกอบอาชีพแล้วก็มีภาระที่ต้องเลี้ยงดูแลครอบครัว บางคนเนี่ยก็กำลังศึกษาอยู่ก็อยากจะเอาให้เป็นบทเรียนนะคะ ก็เลยให้รอลงอาญาไว้ สาม ปี และคุมความประพฤติ สอง ปีค่ะ โดยให้รายงานตัวต่อพนักงานคุมความประพฤติจำนวน แปด ครั้ง ภายในระยะเวลาที่กำหนด และทำงานบริการสังคมเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ